อ้อยเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยที่ก่อให้เกิดรายได้กับภาคเกษตรประมาณปีละ หนึ่งแสนล้านบาท แต่จริงๆแล้วการเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีสองแบบก็คือเก็บเกี่ยวอ้อยสดกับการเก็บเกี่ยวอ้อยด้วยการเผาเขาเรียกว่าเป็นอ้อยเผา ซึ่งอ้อยเผาเนี่ยครับมันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ก่อให้เกิดฝุ่นละออง ซึ่งประมาณหนึ่งในสี่ของฝุ่นละอองในภาคเกษตรมาจากการเผาอ้อย แล้วก็การเผาอ้อยเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่ สองจุดสี่ ล้านตันต่อปี หรือเทียบเท่ากับคนไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจก ห้าแสน คนด้วยกัน จริงๆมีข้อจำกัดของเกษตรกรบางประการที่ทำให้ยังคงเผาอ้อยอยู่นะครับ อันแรกก็เป็นข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ ซึ่งในการจะเก็บอ้อยสดด้วยเครื่องจักรเนี่ยครับ ซึ่งมีต้นทุนถูกเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่มากกว่า ยี่สิบ ไร่ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยมีพื้นที่เฉลี่ยต่อไร่ต่ำกว่านั้น อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของต้นทุนในการเก็บเกี่ยวอ้อยสด ถ้าเทียบกันระหว่าง หนึ่ง วันในการเก็บเกี่ยวอ้อยสดกับอ้อยเผาเนี่ยครับ การเก็บเก็บเกี่ยวอ้อยสดเนี่ยสามารถเก็บได้แค่ หนึ่งจุดแปด ตันต่อวันเท่านั้น ในขณะที่อ้อยเผาเนี่ยเก็บได้มากถึง ห้า ตันต่อวัน ส่วนอันที่สามจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องระยะเวลาในการรับซื้ออ้อยของโรงงานน้ำตาล ซึ่งเกษตรกรที่เขาเก็บเกี่ยวอ้อยในช่วงใกล้ๆจะปิดรับเนี่ยครับ เขาจะต้องมีทางเลือกก็คือต้องเผาเท่านั้น เพราะว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่าในการเก็บเกี่ยวอ้อย ซึ่งภาครัฐตอนนี้มีทั้งมาตรการที่เป็นบทลงโทษ แล้วก็มาตรการสนับสนุน ในฝั่งบทลงโทษเนี่ยครับ ภาครัฐมีออกกฎหมายว่าการเผาอ้อยเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็มีบทกำหนดโทษ ส่วนมาตรการฝั่งที่สนับสนุนนะครับ รัฐมีมาตรการอุดหนุนในการให้เงินช่วยเหลือกับเกษตรกรอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ เราเสนอกลไกเพิ่มเติมจากมาตรการของรัฐก็คือใช้กลไกคาร์บอนเครดิต ซึ่งกลไกคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะคำนวณมาจากก๊าซเรือนกระจกที่สามารถลดได้ และการหยุดเผาอ้อยนะครับนะหันไปเก็บเกี่ยวอ้อยสดเนี่ย จะเราก็จะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก แล้วถ้าหากมาคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรสามารถนำไปขายได้ แล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมเพื่อมาชดเชยกับ ต้นทุนที่สูงขึ้นจากการไปเกี่ยวอ้อยสดเลย ซึ่งในการจะนำกลไกคาร์บอนเครดิตมาใช้นะครับ เราเสนอออกเป็นสามแนวทางด้วยกัน อันแรกก็คือ อันแรกเนี่ยจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานการคำนวณคาร์บอนเครดิตจากการหยุดเผาอ้อย ซึ่งเป็นมาตรการที่เสริมจากภาครัฐอีกทีหนึ่งในการให้เงินอุดหนุนนะครับ โดยศูนย์วิจัยประมาณการว่า ราคาของคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทต่อตันครับ แล้วใส่เทียบเท่า เพราะว่าจะเป็นจำนวนที่จะไปชดเชยกับต้นทุน ที่เพิ่มสูงขึ้นจากการไปเกี่ยวอ้อยสด และมาตรการที่สองเนี่ยจะต้องเพิ่มความต้องการในการนำคาร์บอนเครดิตไปใช้ โดยการไปเชื่อมโยงกับตลาดของต่างประเทศ และในส่วนที่สามเราอยากจะเสนอให้เพิ่มทางเลือกกับเกษตรกร โดยการส่งเสริมให้เขาไป หันไปปลูกไม้ยืนต้นหรือไม้โตเร็วแทนอย่างเช่นไม้ประเภทยูคาลิปตัสหรือต้นไผ่ ซึ่งสามารถนำไปคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิตได้แล้วก็ได้ราคาสูงด้วยครับ ซึ่งสรุปสุดท้ายเนี่ยครับมาตรการที่เรานำเสนอเนี่ย ฝั่งภาคเกษตรกรเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายคาร์บอนเครดิต ส่วนภาคเอกชนเองก็จะได้คาร์บอนเครดิต สามารถนำไปใช้บรรลุเป้าหมาย Net Zero ของตัวเองได้ด้วยครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ